ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะมาอัปเดตต้นทุเรียนนะครับ ก็มาดูต้นนี้กันก่อนนะครับ สังเกตว่ามันก็จะมีดอกนะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ 2 ก็ดอกค่อนข้างจะออกเยอะนะครับ ตามกิ่งนะครับเนี่ยนะครับ ก็จะมีบริเวณตรงนี้ที่ยังไม่ได้ออกลูกรุ่นแรก แล้วก็เนี่ยครับ แต่ว่าล่างสุดนี้ก็จะมีหนึ่งลูก แล้วก็บริเวณนี้นะครับ อันนี้ดอกค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นชุด 2 นะครับ ส่วนชุดแรกเนี่ยก็จะมีลูกอยู่ประมาณ 8-9 ลูกนะครับ ที่โตขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่บริเวณด้านบนต้น แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีน้อยมากนะครับ อันนี้ก็คือระยะนี้จะ ใหญ่กว่ากระป๋องนม แต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่ามันจะร่วงหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งพ่นแคลเซียมโบรอนไปนะครับ อันนี้ก็บริเวณโคนต้น แล้วก็ กำลังจะทำนะครับ เป็นรุ่น 2 ก็ ตัวด้านล่างก็จะมีอีกหนึ่งลูกนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้